สวัสดีค่ะ นักเรียนม หนึ่ง เซนเซฟ้านะคะ ก็วันนี้นะคะ เซนเซจะมาสอนเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้อ่านว่าอย่างไร เดี๋ยวเซนเซจะเขียนให้เด็กๆนะคะ อืม ไม่ติด อ่า โอเค อ่า ตัว เอ ไม่สวยนะคะ โอเค ชื่อเรื่องสำหรับวันนี้นะคะ อ่านว่า เคียว ได เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เออ อ่า โอเค เอาใหม่นะคะ เคียวไดกะ อิมัสกะ นะคะ เคียวไดกะ อิมัสกะ เคียวไดกะ อิมัสกะ นะคะ เคียวไดแปลว่า พี่น้องนะคะ อืม ส่วน อิมัส นะ แปลว่า มีนะคะ ส่วนกะตัวนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ใส่ไปเพื่อให้เป็นประโยคคำถามนะคะ เพราะฉะนั้น เคียวไดกะ อิมัสกะ นะคะ แปลว่า มีพี่น้องไหมนะคะ อืม เพราะฉะนั้นบทนี้นะคะ ก็คือเรื่องมีพี่น้องไหมนะคะ มีพี่น้องไหมนะ อ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเรียนบทสนทนานะคะ ก็จะต้องเรียนคำศัพท์กันก่อนนะคะ บทนี้คำศัพท์ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ลองดูเนาะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เซนเซขอเริ่มด้วยคำว่าฉันนะคะ ฉัน เราเคยเรียนคำว่าฉันไปแล้วแหละ แต่ว่าในชีตอันนี้ไม่มีให้เราเนาะ เซนเซจะเขียนให้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นคืออันนี้นะคะ เวลาอ่าน อ่านว่า วา ตา อ่ะ ไม่เขียนไม่สวย วาตาชินะคะ วาตาชิคือตัวฉันนะคะ ตัวฉัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะ ว่าผู้ชายคนนี้ อุ้ย เนี่ยค่ะ เราดูจากตามแผนผังนะคะ เราดูจากตามแผนผัง ตัวฉันเนี่ย อยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นพี่ชาย พี่สาวนะคะ ตัวเรานะคะ เอ่อ น้องชาย แล้วก็น้องสาวนะ พี่ชาย เวลาอ่านนะคะ อ่านเว้นวรรคแบบนี้นะคะ อืม อุ้ย ใหญ่เกินไป อ่า อ่านว่า อานินะคะ อานินะ อืม แปลว่า พี่ชายนะคะ อืม ถัดไป คำว่า พี่สาวนะคะ เว้นวรรคแบบนี้เนาะ อ่า อาเนะนะคะ อาเนะนะคะ แปลว่า พี่ อ่ะ พี่สาว พี่สาวเนาะ สีเขียว อาจจะมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวไฮไลท์ให้นะคะ เออ ไปกันใหญ่นะ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวขอเขียนใหม่เลย อ่ะ สีนี้ก็แล้วกันเนาะ พี่ชายนะคะ พี่สาว ตัวฉันอ่านว่า วาตาชินะคะ วาตาชิ อืม ถัดไปน้องชายนะคะ อ่านว่า โอโตโตะนะคะ โอโตโตะ น้องชาย น้องชายเนาะ อุ้ย น้องชาย อ่า ถัดไปนะคะ น้องสาวอ่านว่า อิโมโตะนะคะ อิโมโตะ อิโมโตะนะ น้องสาว แต่ถ้าเด็กๆนะ เป็นลูกคนเดียว เป็นลูกคนเดียวนะคะ ไม่มีพี่น้อง อ่า คือคำนี้นะคะ อ่านว่า ฮิโทริโกะนะคะ ฮิโทริโกะนะคะ ฮิโทริโกะ แปลว่า เอ่อ ลูกคนเดียวเนาะ เดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามเซนเซอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครเรียนอยู่ที่บ้านก็อ่านออกเสียงตามไปด้วย อานิ อานิ แปลว่าพี่ชายนะคะ ถัดไป อาเนะ อาเนะ แปลว่าพี่สาวนะคะ ส่วนตัวฉันเนี่ย วาตาชิ วาตาชินะคะ คือฉันเนาะ โอเค โอโตโตะ โอโตโตะนะคะ น้องชาย อืม ส่วนน้องสาวอ่านว่า อิโมโตะ อิโมโตะนะคะ ถ้าไม่มีพี่น้อง ถ้าไม่มีพี่น้อง อ่านว่า ฮิโทริโกะนะคะ ฮิโทริโกะ ฮิโทริโกะ อืม อ่า สำหรับคำศัพท์ใหม่ก็มีแค่ห้าคำนะคะ จากคำศัพท์ใหม่เนี่ย เรามาดูกันนะคะว่าจะแต่งให้เป็นประโยคสนทนายังไงนะคะ เอาไปใช้พูดยังไงเนาะ อ่า ดูตรงนี้นะคะ ก็สำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ชื่อว่ายายไหมนะคะ อืม ยายไหมเนาะ ส่วนเด็กมัดแกะสองข้างคนนี้นะคะ ชื่อว่าโคฮารุนะ โคฮารุ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาพูดอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะอ่านให้ฟังก่อนเนาะ ทีละประโยคนะคะ โคฮารุจัง โคฮารุจัง เคียวไดกะอิมัสกะ อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ โคฮารุจัง เคียวไดกะอิมัสกะ อืม ก็เหมือนอย่างที่เราเคยเรียนมานะคะโคฮารุจังเนี่ยก็คือเรียกชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะก่อนที่จะถามคำถามเนาะโอเคคำว่าเคียวไดเมื่อกี้เราเจอไปแล้วเคียวไดแปลว่า พี่น้องอืมเขียนตัวพอพานแปลกๆพี่น้องนะคะพี่น้องส่วน อิมัสนะคะอิมัสก็แปลว่ามีนะคะส่วนกะตัวนี้ก็คือประโยคคำถามเนาะรวมๆแล้วประโยคนี้นะคะโคฮารุจังเคียวไดกะอิมัสกะโคฮารุจังเคียวไดกะอิมัสกะนะคะก็แปลว่ามีพี่น้องไหมนะคะอืมตอบว่าโคฮารุตอบว่าให้นะคะให้ก็ยอมรับนะไปนะคะว่ามีนะคะมีอ่าเดี๋ยวจะอ่านก่อนแล้วกันนะคะให้อานิโตโอโตโตกะอิมัสนะคะให้อานิโตโอโตโตกะอิมัสอ่าให้อานิโตโอโตโตกะอิมัสโอเคค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเนาะอานิโตะนะคะอานิเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเรียนกันไปแล้วแปลว่าอะไรนะจำได้ไหมนะคะโอเคแปลว่าพี่ชายนะคะส่วนคำว่าโต๊ะตัวนี้นะโต๊ะตัวนี้ <laughs> โต๊ะคำนี้นะคะแปลว่ากับนะคะกับอืมก็คือพี่ชายกับโอโตโตโอโตโตเนี่ยแปลว่าน้องชายนะคะส่วนอิมัสเนาะก็แปลว่ามีนะคะงั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่าค่ะให้อ่ะคือค่ะนะคะมีพี่ชายมีพี่ชายกับน้องชายนะคะมีพี่ชายกับน้องชายอ่าแบบนี้นะคะมีค่ะมีพี่ชายกับน้องชายโอเคแล้วโคฮารุก็เลยถามยายไหมบ้างนะคะก็เลยถามว่ายายไหมซังวะนะคะยายไหมซังวะอืมยายไหมซังวะนะคะอ่าแล้วอ่ะประโยคนี้ก็จะแปลว่ายายไหมล่ะนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเขียนให้เนาะอ่ายายไหมล่ะก็ถามกลับไปนะคะยายไหมตอบว่าอิมาเซนนะคะอิมาเซนฮิโทริโกเดสนะคะอิมาเซนฮิโทริโกเดสอืมอิมาเซนฮิโทริโกเดสนะคะโอเคอิมาเซนนะก็เป็นรูปปฏิเสธของคำว่าอิมัสนะคะแปลว่าไม่มีอืมแปลว่าไม่มีนะคะ ฮิโทริโกเดสไม่มีเป็นลูกคนเดียวนะคะ เดสเนี่ยแปลว่าเป็น แปลว่าเป็นนะคะ ไม่มีค่ะ เป็นลูกคนเดียวค่ะอ่าไม่มีเป็นลูกคนเดียวค่ะ เดี๋ยวเซนเซจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวรอบแรกจะอ่านช้าๆก่อนนะคะ แล้วรอบสองก็จะอ่านแบบเร็วๆอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าอ่านตามเซนเซได้นะคะ อืมโคฮารุจัง きょうだいがいますか？はい、兄と弟がいます。うん。ยายไหมさんはいません。一人っ子です。อืม เรียบร้อยนะคะสำหรับรอบแรก รอบสองนะคะ จะอ่านแบบเร็วบ้างนะคะโคฮารุจัง きょうだいがいますか？はい、兄と弟がいます。ยายไหมさんはいません。一人っ子です。อ่า โอเค ทีนี้ถ้าเราเนี่ยอยากจะพูดประโยคนี้อ่าประโยคนี้นะคะ สมมุติว่าเรามีพี่ชายแค่คนเดียว มีพี่น้องแค่คนเดียวเนาะ เออ หรือมีสามคนล่ะนะคะ เพราะว่าประโยคตัวอย่างจะมีแค่สองคนเนาะ เดี๋ยวเซเซจะเขียนให้เป็นโครงสร้างของประโยคแบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเอาใหม่ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่ง ถ้าเรามีพี่น้องแค่คนเดียว เอาพี่น้องนะคะ พี่น้องที่หนูมีเนี่ยแหละ เออ ใครนะคะ พี่ชาย น้องชาย น้องสาวเนาะ ตามด้วย กะ อิมัสนะคะ กะ อิมัส เดี๋ยวเซเขียนให้ ไม่ติด อ่า มีความช็อต อืม โอเค แบบที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนในที่โคฮารุพูดเนาะ ก็จะเป็นพี่น้องของนักเรียนคนที่หนึ่ง ตามด้วยคำว่าโต๊ะนะคะ พี่น้องของนักเรียนคนที่สองนะคะ แล้วก็ กะ อิมัส อืม อ่า สักครู่ อ่ะ เขียน อ่ะ อันนี้ อันนี้ดีจัง ชัดเจนดี อ่ะ ขอโทษค่ะ <laughs> โต๊ะนะคะ กะนะคะ แล้วก็ อิมัส อืม ส่วนแบบที่สามนะคะ ถ้าเรามีมากกว่าสองล่ะ ก็ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จริงมากกว่าสามก็ได้มากกว่าสี่ก็ได้นะคะ เซไม่ถูกใจลายมือเซ เขียนใหม่ โต๊ะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าครบสามคนแล้วนะคะ ครบสามคนแล้ว อันนี้หนึ่ง คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม ครบสามคนละ เราก็ตามด้วย がいますอืม อ่าอันนี้คือโต โต กะ แล้วก็ อิมัสนะคะ ถ้ามีมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะ คนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงเนี่ย แล้วเราก็ตามด้วยคำว่า กะ อิมัส โอเค ให้เด็กๆฝึกพูดนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยมีพี่น้องหรือเปล่านะคะ ฝึกพูดนะว่ามีพี่น้องไหมนะคะอ่าสำหรับบทเรียนนี้ อีโจเดสจบแล้วค่ะ